สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ขวัญช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวรวมหนังไทยนะคะ ที่น่าดูมากๆใน Netflix ค่ะ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ กับทองพูนโคกโพราษฎรเต็มขั้นค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มอีสานนะคะ ที่ตัดสินใจเดินทางเข้ามาในกรุงเทพค่ะ เพื่อหวังจะสร้างอนาคตที่ดีให้กับลูกชายวัย 5 ขวบเขานะคะก็ได้นำเงินจากการขายที่นาทั้งหมดเนี่ยเอาไปซื้อรถแท็กซี่ค่ะ เพื่อเอามาหากินค่ะ จนเขาเนี่ยนะคะโชคร้ายค่ะ ถูกชิงรถไปค่ะ เขาพยายามทำทุกวิถีทางนะคะไม่ว่าจะเป็นแจ้งตำรวจ ออกตามหารถด้วยตัวเองค่ะ จนได้เบาะแสว่ารถของเขานะคะอยู่ในอู่รถของผู้มีอิทธิพลค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวความวุ่นวายค่ะที่มันบานปลายกลายเป็นฝันร้ายของทองพูนค่ะ หลังจากที่ดูจบนะคะ โอ้โห มันทำให้รู้สึกว่า ความโหดร้ายของสังคมอะค่ะในหลายๆแง่มุมนะคะ เปิดเรื่องมาด้วยความซื่อนะคะของคนบ้านนอกอะค่ะ ที่มีความหวังว่ากรุงเทพอะคือเมืองสวรรค์ค่ะของคนบ้านนาค่ะ ก็ทำให้เขานะคะคิดว่าชีวิตจะต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะ แต่มันดันกลายเป็นฝันร้ายของทองพูนค่ะ ไหนจะถูกโกงนะคะ ถูกโดนเอาเปรียบนะคะเป็นตัวละครที่ขาวสะอาดนะคะ แต่ดันไปอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่สกปรกค่ะ ซึ่งในระหว่างการดำเนินเรื่องนะคะ ตัวละครอย่างทองพูนเนี่ยก็คลุกฝุ่นแล้วก็ดูหม่นหม่นหมองๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เหตุการณ์การจี้รถนะคะ ชีวิตที่กำลังดิ่งลงอย่างบัดซบขั้นสุดนะคะตัวหนังค่ะเขาก็แฝงไปด้วยเรื่องราวหลายประเด็นนะคะในสังคมยุคนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยสังคม การค้าประเวณีนะคะ หรือแม้แต่ระบบของตำรวจนะคะที่ทำหน้าที่ดูแลประชาชนค่ะ รวมไปถึงอำนาจมืดของผู้มีอิทธิพลด้วยนะคะ ที่แม้แต่ตำรวจเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเอาผิดค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะกดดันให้คนดีๆเนี่ยกลายเป็นคนไม่ดีค่ะ เพียงแค่ตัวละครอย่างทองพูนนะคะมองว่าเรื่องรถหายเนี่ยที่บางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะ แต่สำหรับคนบางคนเนี่ยรถหายอ่ะมันคือสิทธิ์ของเขาอะนะคะ อนาคตของเขาอะนะคะ มันคือทุกอย่างในชีวิตนะคะ มันสร้างความเจ็บปวดให้แก่คนดูอย่างมากเลยนะคะ บทสนทนาในแต่ละซีนค่ะ ทุกคำพูดเนี่ยมันล้วนแฝงไปด้วยข้อคิด แล้วก็ความจริงของสังคมที่มันโหดร้ายเกินจะรับได้ค่ะ ความเน่าเฟะของบ้านเมืองเนี่ยนะคะไคลแม็กซ์ในช่วงท้ายค่ะ คือไปสุดมากเลยค่ะ เราไม่นึกเลยนะคะว่าตัวละครซื่อๆอย่างทองพูนเนี่ยจะกล้าแล้วก็ตัดสินใจทำอะไรแบบนั้นนะคะ รวมๆแล้วนะคะ หนังเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ชั้นครูนะคะที่สร้างสรรค์เรื่องราวได้อย่างมีเอกลักษณ์สไตล์หม่นๆค่ะ กับการตีความของกรุงเทพว่า มันไม่ใช่เมืองสวรรค์ค่ะตามที่คนต่างจังหวัดเนี่ยคิดไว้เลยค่ะแต่มันคือฝันร้ายนะคะที่พวกเขาเนี่ยจะจำไปตลอดชีวิตต่างหากค่ะก็ถือว่าเป็นหนังชีวิตคนขับแท็กซี่ที่แสนหดหู่นะคะสไตล์หม่นๆกรุงเทพนะคะมันไม่ใช่เมืองสวรรค์อย่างที่คิดค่ะเราก็ขอให้ keyword สำหรับหนังเรื่องนี้ไว้เลยนะคะ อีกเรื่องนึงค่ะนั่นคือเรื่องแพรดำค่ะก็เป็นเรื่องราวของแพรนะคะ หญิงม่ายค่ะลูกติดที่เธอเนี่ยสวมชุดสีดำอยู่ตลอดเวลาค่ะเพื่อไว้ทุกข์ให้กับสามีที่ตายไปแล้วนะคะเมื่อ2ปีก่อนค่ะโดยแพรนะคะก็ไม่คิดที่จะใส่เสื้อสีอื่นอีกเลยค่ะจนกระทั่งแพรค่ะก็มีความสัมพันธ์กับชายคนนึงนะคะชื่อว่าทมค่ะเป็นคนคุมไนท์คลับนะคะเป็นลูกน้องคนสนิทของเจ้าของไนท์คลับที่ชื่อว่าเสนีค่ะผู้ที่มีอิทธิพลในย่านนั้นเลยนะคะแต่เหตุการณ์ร้ายๆค่ะก็เกิดขึ้นค่ะเมื่อทมนะคะชักชวนให้แพรเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเหตุฆาตกรรมค่ะจนสุดท้ายนะคะชีวิตเนี่ยกลับต้องพบกับความวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นหนังไทยสมัยก่อนเนี่ยที่เนื้อหาเนี่ยยังตอบโจทย์ได้ดีในยุคสมัยปัจจุบันค่ะแพรดำนะคะมีความเป็นฟิล์มนัวมากๆเลยนะคะโดยนำมาผสมกับแนวคิดทางพุทธศาสนาได้อย่างชัดเจนค่ะหนังเล่าเรื่องได้ดีค่ะมันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนงำอยู่นะคะที่ทำให้เราเนี่ยลุ้นตลอดเวลาที่เรื่องเนี่ยดำเนินไปค่ะอย่างการมีแผนการฆ่านะคะการสวมรอยเป็นอีกคนนึงนะคะความพิศวงค่ะจุดพลิกผันของเหตุการณ์นะคะนอกจากนั้นนะคะตัวหนังเนี่ยยังคุมโทนได้ดีในการใช้ภาพสีนะคะหรือแม้กระทั่งการเล่นแสงเงาค่ะที่สร้างบรรยากาศให้เราเนี่ยดูตรึงเครียดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะอย่างซีนที่ชอบมากๆเลยเนี่ยจะเป็นฉากที่ทมนะคะแกล้งตายค่ะมันก็จะมีการใช้แสงสีแดงนะคะท่ามกลางความมืดค่ะจะทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็ตกใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ ส่วนในเรื่องของฉากงาน production นะคะก็จะเน้นทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกเหมือนเรากำลังนั่งชมละครเวทีอยู่อะค่ะมันเป็นการบิวอัพขึ้นมาใช้ในแต่ละฉากแต่ละฉากนะคะแต่ถ้าสังเกตดีๆนะคะมันจะแอบแฝงไปด้วยนัยยะต่างๆค่ะที่ตัวหนังเนี่ยกำลังต้องการจะสื่อค่ะโดยไม่จำเป็นต้องมีบทพูดค่ะเป็นการซูมใกล้ๆให้เห็นถึงคำใบ้นะคะตัวหนังเนี่ยว่าต้องการจะสื่อสารอะไรค่ะและสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะสัมผัสได้โดยตรงจากการดูหนังเรื่องนี้นะคะก็คือการนำเสนอด้านมืดของมนุษย์ค่ะคือทุกตัวละครนะคะมันล้วนมีความดีความชั่วค่ะที่แสดงออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะโดยนำเส้นคู่ขนานนะคะไปกับเรื่องราวค่ะแล้วก็เรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องผลของการกระทำนะคะ โดดเด่นในเรื่องของงานภาพค่ะถือว่าเป็นหนังไทยที่สไตล์ฟิล์มนัวเรื่องแรกของประเทศไทยเลยนะตีแผ่ความมืดของจิตใจมนุษย์ได้อย่างสุดโต่งค่ะก็หนังเรื่องนี้นะคะก็ดีจริงๆค่ะอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูค่ะอีกเรื่องนึงนะคะก็คือกาลครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้ค่ะเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะคะที่ทั้งพ่อและแม่เนี่ยตัดสินใจที่จะแยกทางกันค่ะโดยมีลูกทั้งหมด3คนค่ะโอ อ้นและก็อ้ำนะคะ ซึ่งลูกๆทั้ง3คนเนี่ยไม่เข้าใจและก็ไม่ยอมรับสภาพการหย่าร้างของพ่อแม่ค่ะ จึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านนะคะ แต่ระหว่างทางค่ะ ด้วยสภาพสังคมที่มันอันตรายนะคะ ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นมามากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเด็กเร่ร่อน ยาเสพติด การค้าประเวณีนะคะ ฝันร้ายค่ะ ที่เด็กๆทั้ง3เนี่ยจะต้องพบเจอแล้วก็จดจำไปตลอดชีวิตค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนังน้ำดีอีกเรื่องนึงนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูค่ะ ตัวหนังเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องราวของคำว่าสถาบันครอบครัว เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยขัดเกลาให้เด็กแต่ละคนนะคะ เกิดมาเป็นอนาคตที่ดีค่ะ จังหวะการเล่าของหนังเนี่ยช่วงแรกเนี่ยจะช้านิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็สัมผัสถึงเรื่องราวของครอบครัวนี้นะคะ ว่าอบอุ่นเพียงใดนะคะ แล้วก็แทรกปมปัญหามาแบบทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ก่อนที่จะใส่ความเข้มข้นของดราม่าที่ซัดเข้าหาคนดูแบบทีละลูกทีละลูกนะคะ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยมันจะค่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในช่วงกลางของเรื่องไปจนถึงท้ายเรื่องแบบสุดจริงเลยนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่สัมผัสได้อย่างเข้าใจแล้วก็ลึกซึ้งนะคะ คือตัวหนังเนี่ยเขาต้องการที่จะสะท้อนปัญหาสังคมได้อย่างกระแทกใจคนดูค่ะ ถึงปัญหาของเด็กจร ปัญหาเด็กเร่ร่อนนะคะ ในหลากหลายมุมมองค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กพวกนี้นะคะ จิตใจข้างในเนี่ยเขาไม่ต่างอะไรกับเด็กบ้านเลยนะคะ เพียงแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้รับความรักเท่านั้นเองค่ะ จึงจำเป็นนะคะที่จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เอาชีวิตรอดค่ะ แม้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายก็ตามค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องของพ่อแม่ค่ะ ปัญหาชีวิตคู่นะคะ ที่ต่างคนเนี่ยต่างทำตามใจตัวเองค่ะ อยากเป็นอะไรก็เป็นนะคะ โดยไม่ได้นึกถึงหัวใจของลูกค่ะ เรื่องบางเรื่องนะคะ เด็กทุกคนเนี่ยก็ต้องการเวลาเยียวยาค่ะ แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยพวกเขาจะเข้าใจค่ะ ซึ่งตัวหนังนะคะก็ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ออกมาได้ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ ขอชื่นชมมากๆนะคะ ในเรื่องของบทค่ะ บวกกับการแสดงของเราเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโออ้นอ้ำนะคะ หรือว่านกแลนะคะ ทุกคนเนี่ยล้วนเป็นส่วนหนึ่งของหนังได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็ออกมาลงตัวมากๆเลยค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะก็ถือเป็นหนังไทยน้ำดีค่ะ สะท้อนสังคมเด็กจรได้อย่าง dark มากๆเลยนะคะ โออ้นอ้ำนะคะ แสดงดีจนไร้ที่ติค่ะ รับรองเลยนะคะว่าหนังทั้ง3เรื่องนี้จะต้องจี๊ดโดนใจทุกคนแน่นอนค่ะ ความเก่าของหนังนะคะ มันไม่ได้มีผลทำให้เนื้อหาเนี่ยดูล้าสมัยไปเลยค่ะ กลายเป็นความคลาสสิกที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ไปสัมผัสกันนะคะ ถึงกลิ่นอายของความสะอาดของวงการภาพยนตร์ในสมัยก่อนค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ Lemonseed ค่ะ เราไว้ว่างๆเจจะมารีวิวกันอีกนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า